ใกล้จะสองล้าน sub แล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปกันใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนะคะ และตอนนี้เราก็มีเพจใน Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แม่จ๋า
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ The Forest by the Sky ค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่สวยมาก ถ่ายรูปได้ทุกมุม อาหารของที่นี่เนี่ยก็จะเน้นก็คือเป็นอาหารที่หลากหลาย เป็นซีฟู้ดแล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่น ส่วนด้านหน้าของน้องน่ารักไหมคะ เป็นชาพีชที่เสิร์ฟมาในรูปของน้องนก น้องนกกับน้องแพท
ใช่ ซึ่งแปลว่าแพทจะนกตลอดไป
ร้านอาหารเขาจะมีแค่ชั้นเดียว แต่ชั้นบนน่ะเขาจะจัดเอาไว้ให้แบบไปถ่ายรูปด้วยใดๆเราเราเส้นเนี้ยทั้งเส้นน่ะคือไม่แน่ใจว่าเส้นเส้นเนี้ยต้องคือจะมีคาเฟ่อะเรียงกันมาหมดเลย เรียงกันแบบทั้งเส้นเลย คุณสามารถจอดรถปึ้งแล้วคุณเดินยาวได้ทั้งเส้นเลย
ว่ายังไงคะ
และนี่นะคะก็มาเจอกับน้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะบังเอิญมากเลยมาจังหวัดเดียวกันพอดีเลยค่ะแล้วก็ร้านเดียวกันพอดีเลย
และนี่ น้ำมากับใครอะคะ
อ๋อมามากับพี่ค่ะ
ตัดภาพไปที่พี่นับอ้าวพี่นับ
มาดูแลน้อง
โอเคพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่ะพี่อ่ะอ่าพี่ชื่อวายฮะวายเชปโก
เป็นอะ
อุ้ยแล้วนี่มากับใครอะ
อ๋อ ก็เนี่ยค่ะ ต่างคนต่างมาแล้วมาเจอกันค่ะ
อ๋อ
โลกกลมเนอะ
เย่ก่อน คือเล็บไม่เอา โคโรนาคือไวรัส แต่โคตรน่ารักคือผมเอง
โคโรนาคือไวรัส แต่ถ้าจะให้รัก
ไปป้ายอื่นเลยรำคาญ
อ่ะพี่ไกด์
ไม่ไม่ไม่สมเลยอะกับที่เออ
โคโรนาคือไวรัส แต่ถ้า จะไปพาหุรัตต้องแปดสอง
เย้
โคโรนาคือไวรัสแต่ถ้าไม่สมหวังในความรักคือนับเอง
โคโรนาคือไวรัส แต่ถ้าอยากให้หนูฟัด มานี่เลยค่ะ ป้อนข้าวลูกก่อน ไปคนอื่นก่อนไป
แอดอีกรอบ
โคโรนาคือไวรัส แต่ถ้าชอบชักคือไกด์เอง
โอ้โหแบดเล่นอะไร
นี่นี่คนนี้คนนี้
เออนี่คนนี้เขาบ้านตัว
พลาดได้ไงพลาดได้ไง เนื้ออย่าให้เสียเลยหนึ่งสองสามโคโรนาคือไวรัส
โอ้โหโคตรหยาบคายเลย
อ่าแบดให้ให้โอกาสแบดอีก
โคโรนาคือไวรัส แต่ถ้าอยากให้ผมจัด เฮ้ยเฮ้ย สะกิดนะสะกิด
เสร็จจากของคาวที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านของหวานซึ่งเก๋มากสวยมากจะเป็นยังไง
ของหวานอะไรอ่ะแม่แม่คะของ
เดี๋ยวพาไปดูจ้ะ
แม่คะของของหวานอะไรอ่ะ วอน่า
เชิญ
แม่จ๋า
นี่เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ อยากให้เช็คอิน ถ้าใครมาที่พัทยาแล้วแบบว่าเบื่อแล้วว่าคาเฟ่ที่คนอื่นไปกันเยอะๆอ่ะไปเช็คอินกันหมดแล้ว ที่นี่ชื่อว่า Luna เนี่ย Beach House นะคะ The Luna Beach House ที่นี่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นที่รู้จักของคนเยอะมาก สวย
ลงในรีวิวเยอะมาก
มาก สวยมากอ่ะไม่เชื่ออ่ะอย่างที่คุณคุณนีเล่นอยู่ คุณดูดิ
อันนี้เขา safety นะคะ แบบว่าสามสามชั้นแล้วข้างล่างก็มีก็มี
แน่นเลยแน่นเลย
safety อีกชั้นหนึ่งใช
มีอีกมีอีกชั้นหนึ่ง
่
แล้วก็นี่หรือว่าจะแบบริมผาริมใจ นั่งไปเลยริมผาริมใจตรงนี้แล้วก็เห็นวิวนะคะ แล้วก็ยังมีโซนทางด้านนู้นอีก แล้วก็มีโซนในห้องแอร์ด้วย ที่นี่เนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะของหวาน
อืม
ที่นี่ขายทั้งคาวทั้งหวาน ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ อืม
taste วัยรุ่นนะน้องนะ
ใช่ คุณพี่คะเขาว่าตอนกลางคืนที่นี่สวยมากจริงหรือเปล่าคะ
ไหนอะอ๋อนี่
จริงใช่ไหมคะ
เปิดยังไงอะคะไฟ
อ๋อมองไม่ค่อยเห็น
แต่ว่ามันเดี๋ยวทำให้ดู นี่ นี่
เห็นไหม
พี่ไกเห็นยังนี่กูลงทุนมากเลยนะ อยากให้ทุกคนเห็นว่า
เออ อัน
พอตอนกลางคืนมันเก๋
การมาที่เนี่ยต้องทำการบ้านยังไงบ้าง มุมเมิมต่างๆเออ
หนึ่งก็ลองเข้าไปดูก่อนว่าเออเขามีกี่มุมเตรียมมากี่ชุด พื้นสีเขาเป็นสีอะไร
อ่า โทนอะไรจ้ะแม่
อย่างเช่นพื้นสีเขาเป็นสีขาว ถ้าอยากจะแบบเรียบๆไปกับเขาก็ใส่ขาวมา
อ่า
แต่ถ้าอยากให้แบบโดดเด่นออกมาก็เนี่ยชมพูชูใจ
เออ เออชมพูชูใจ
ชมพูชูใจหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ที่เนี่ยเขาเหมือนเป็นแนวแบบกะลาสีสีน้ำเงินขาวอะ
อืม อ่าเป็นทหารเรือป่ะแม่เนาะ
เป็นดูแบบว่า
มันดูเหมือนป๊อปอายอ่ะ
บิดบีชเอออะไรอย่างเงี้ยแต่สวยจริง
สวยมาก
แนะนำเลยจ้ะอ่ะ The Luna Beach House หรือว่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งก็คือ Forest in the Sky เนี่ยเราสามารถลงมาแบบมาเที่ยวมาเล่นมาดื่มมามาดื่มมากินเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถลงไปเล่นที่หาดของเขาได้ เขาจะมีบริการไอ้มีบอร์ด
มีกิจกรรมให้มีเรือคายัก
มีเรือคายักแล้วก็มี paddle board ซึ่งคุณสามารถออกไปเล่นได้ แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยมีห้องอาบน้ำให้ด้วย อันเนี้ยคือดีมากๆ แล้วก็น้ำอะไรเอ่ยขนมหวานอาหารอร่อยมาก
อร่อยมาก แล้วก็มุมถ่ายรูปมีสวยมากๆสิบมุมขึ้นไปบวกบวกบวกเลย
เยอะมาก โอเค number one นะน้องนะ
ต้องมา
ไปเดี๋ยวเราไปที่พักเราดีกว่าที่นี่ก็ very good very well เลย ที่เนี่ยจริงๆแล้วเป็น recommend ของหลายๆคนแล้วเราก็อยากมามาก เราอยากอยู่พูลวิลล่านั่นแหละ แล้วพูลวิลล่าของเขาเนี่ย
วัยรุ่นพูลวิลล่าอีกแล้ว
เออ เขาจะเต็มเร็ว เราก็เลยแบบไม่ได้มาสักที
ครับ
อ่า
แต่ครั้งนี้เราได้มาแล้วค่ะซึ่ง
เลิก
ล่า
มันจะมีคาเฟ่อยู่สองแบบที่เราอยากไปก็คือ
อานาอานา
อ๋
Under the Moon กับ
อ
Under the Sun
แปลว่าพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้น
ใช่
เอ้ย
ซึ่งเป็นที่ที่หลายๆคนก่อนหน้านี้แบบอื้ออึงมากเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าพูลวิลล่าเขาอะทำไมถึงเต็มเร็ว
ครับ อืม
วัยรุ่นพูลวิลล่าเนอะ
ดีกว่า นี่ฉันเตรียมชุดชุดนอนให้เรียบร้อย
ลายเป็ดหรือเปล่า
ไปค่ะทุกคน
ดีก็คือไม่มีโทรศัพท์ เออโอเคกันเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาถ่ายนะคะ อันนั้นฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบเห็นวิว มันมีที่ปิกนิกด้วยอะเน็ตไปมองน้ำไปเลย
และตอนนี้นะคะหลังจากที่โอ้โหเล่นน้ำอะไรกันมากมายก่ายกองอีกที่หนึ่งที่แบบอยากมามากก็คือที่นี่จ้ะ Over the Moon หลังจากที่เราไป Under the Sun แล้วเนี่ยนะคะก็มา Over the Moon ซึ่งตรงนี้ก็คือจะอยู่บนดาดฟ้าชั้นแปดของโรงแรมค่ะซึ่งสวยสวยไม่ไหวแล้วคุณดู อ้าวคุณเลสไปอยู่ตรงนู้นแล้วจ้ะ
ฮัลโหล
เอ้ยโอ้ยไม่ได้เจอกันนานนมโตเป็นกองเลย
เฮ้ยไม่ใช่
แม่ตา เฮ้ยตุ๊ตุ๊จะแล้ว เอายัง
เดินไปเลย อุ้ยเขาเขาจอดรองเท้าเป็นระเบียบนะน่ะ
เฮ้ยแต่หนวดจะก้ม
เอ๋ยมันหลอน
เล่นมาเล็ก
ไปสิ ไม่นานไปพี่ตามนะไก
นี่ขึ้นไปด้วยเดี๋ยวไกขึ้นไปด้วย
นายแฮมจูงมือน้องหน่อย
เล่นมาอ่ะเอามือมา มือมาครับ
พี่ พี่เอ๋ย
มาดู จริงๆอ่ะเขาจะมี ของเคตรงนั้น เอาพี่เอ๋ยอะพี่เอ๋ยอยู่ไหน พี่เอ๋ยอยู่ไหน
ฮะ
มาแล้วเล็ก
ระวังตกบันไดระวังตกบันได
อะไร
เดิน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 ลงไปเดินลงไป สวยไหม ไปไปไป หาอยู่นี่เร็วไปเอามือมา
พี่เอ๋ย
กลัวอะไรนะ
คุณแม่ก่อน
ทำนำหน้า
ก็ไปสิ
นี่นะแกอยู่ข้างหลัง
อะไร
อุ้ยเด็กก็น่ากลัวเหมือนกันโอ้ยพี่เอ๋ยมา
ดึงมือตกบันได
เดี๋ยวระวังตกบันไดนะ เบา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 
อุ้ยทำไมโชว์เล็บ โชว์เล็บด้วยเท่มาก เอ๊ะเอ๊ะหัวเราะ โอ้หัวเราะไม่ได้ วู้ โอ้โห พูดรู้ดิวู้ โอ้พูดแหว่ แหว่พูดแหว่